สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Healti Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพนะครับ วันนี้พบกับผมตั้มวิชยะจารุจินดา และพี่เปิ้ลจารุณี รวมไปถึงทีมงานบริษัทไทยธรรมนะครับ ก็มีแขกรับเชิญ แล้วก็เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันอีกเช่นเคย จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Healti Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพค่ะและเช่นเคยค่ะเราจะมาพบกับเรื่องสุขภาพเรื่องความงามที่จะมาเป็นประโยชน์โดยที่เรามีแขกรับเชิญแล้วก็มีเรื่องราวน่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมในทุกๆครั้งนะคะวันนี้เรื่องของคุณผู้หญิงโดยตรงเลยค่ะ เชื่อว่ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่คุณผู้หญิงต้องเคยได้รับความทรมานกับการปวดท้องในขณะที่มีรอบเดือนในทุกๆครั้งนะคะและในบางคนก็อาจจะปวดในวันแรกๆระยะเดียวแล้วก็หายไป แต่หลายๆท่านเลยนะคะที่ปวดแล้วก็ปวดเรื่อยไปปวดหนักขึ้นเรื่อยๆจนบางคนก็ถึงกับ ทำงานทำการไม่ได้นะคะและแขกรับเชิญของเราวันนี้เธอมีประสบการณ์ตรงตรงนี้โดยตรงเลยค่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่ปวดอย่างทรมานเท่านั้นเธอไปตรวจแล้วก็พบ ถุงน้ำในรังไข่ข้างซ้ายยังไม่พอค่ะเธอยังมีถุงน้ำทางด้าน ช่องว่างหลัง หลังหลังมดลูก แล้วก็เป็นถุงน้ำซึ่งยังไงกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังจากปากเธอกันดีกว่านะคะขอต้อนรับคุณนิรมนสองแก้วหรือคุณไอติมจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากให้คุณไอติมเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่าเรื่องราวที่มันเกิดกับเรา เรื่องการปวดท้องเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันเริ่มมายังไงคะ
ค่ะ ตอนแรกนะคะก็รู้สึกปวดท้องบริเวณท้องน้อยปวดมาก ปวดจนทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ก็ได้แต่ทานยาแก้ปวด ไปหาหมอไปหาไปคลินิกอะไรแบบนี้ก็มาเยอะแล้วค่ะ ได้แค่บรรเทาอะค่ะ อาการไม่ดีขึ้นเลยค่ะ ก็ หลังจากนั้นก็ได้ตัดสินใจไป พบแพทย์อีกครั้งเพื่อทำการอัลตราซาวด์ค่ะ
เพิ่งมาเกิดตอนช่วงหลัง
เพิ่งมาเพิ่งมาปวดเมื่อปีที่แล้วประมาณ ประมาณเดือนกรกฎาคมอะค่ะปีที่แล้วค่ะ
อืม
มาถึงช่วงเดือนสิงหาคม ช่วงหลังๆก็ มีประจำเดือนร่วมด้วยก็เลยปวดหนักมาก ปวด
อืมอืมตกใจไหมคะเพราะว่ามันมันมันไม่ได้
ปวดหนักอะค่ะ ตกใจค่ะ แล้วก็กลัวมาก
กลัวนะคะ
กลัวไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะในคุณผู้หญิงทุกๆคนนะคะอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะบางทีในเรื่องที่เราปวดเอ่อรอบเดือนคิดว่ามันเป็นของคู่กันแต่ว่าเอ๊ะถ้ามันผิดสังเกตอย่างเช่นคุณน้องไอติมนะคะบอกว่าเมื่อก่อนไม่เคยปวดอยู่ๆมาปวดแล้วมันผิดปกตินะคะแล้วก็น่าจะใส่ใจแล้วก็ไปหาแพทย์นะคะไปพบแพทย์เพื่อจะตรวจให้รู้เรื่องดีกว่าว่ามันมีอะไรนอกเหนือจากนั้นไหมนะคะแล้วเป็นยังไงต่อคะพอไปพบ
ค่ะ แพทย์ก็ตรวจอัลตราซาวด์ พบว่าตอนแรกก็ไม่พบอะไรนะคะ ช่วงเดือนพอมาช่วงเดือนธันวาคมค่ะ ก็ได้ไปตรวจอัลตราซาวด์อีกครั้ง
ค่ะ
ปรากฏว่า แพทย์บอกว่าเจอถุงน้ำปนผังผืดในรังไข่ด้านซ้ายประมาณ สองจุดหก เซนติเมตรค่ะ แล้วก็มีน้ำขังที่ช่องว่างหลังมดลูกประมาณ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตรค่ะ ซึ่งหนูก็ตกใจมากแล้วก็กังวล
แล้วนานไหมคะในระยะเวลาของการปวดแต่ละเดือนนะคะ
ปวดเรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆไม่ได้เฉพาะตอนมีรอบเดือน
ค่ะ ปวด ค่ะ
อ๋อ
แต่ช่วงมีรอบเดือนก็จะหนัก หนัก ปวดหนักมาก ปวดถึงกับร้องไห้นอนอยู่บนเตียงอะไรแบบนี้ ทำงานทำการไม่ได้เลย
แพทย์ให้การรักษายังไงอะคะ
ค่ะแพทย์ก็ให้ยาแก้ปวดมารับประทาน
ค่ะ
แล้วก็ฉีดยาฮอร์โมน
อ๋อต้องฉีดยาด้วยเหรอคะ
ค่ะ ฉีดยาฮอร์โมน แล้วก็แพทย์บอกว่าฉีด ฉีดให้มันฝ่อตัวค่ะ ถ้าไม่ฝ่อก็ต้องผ่าตัด ต้องทำการผ่าตัดไปเลยค่ะ
ฉีดแบบว่าต้องทุกเดือนไหมหรือว่า
อ๋อค่ะทุกเดือนค่ะ หมอก็จะนัดเดือนถัดไปถัดไปอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
ซึ่งหนูก็กลัวมาก ฉีดยาก็กลัวแล้ว ถ้าต้องทำการผ่าตัดก็จะแบบกลัวมากค่ะ ก็ตกใจ แล้วก็ทานยาก็แก้ปวดก็ไม่ ไม่ดีขึ้นนะคะ ก็ยังปวดอยู่ตลอดค่ะ
ซึ่งการที่ฉีดฮอร์โมนไม่ได้ช่วยลดอาการปวด
ไม่ค่ะ ก็ยังปวดอยู่ค่ะปวดอยู่ตลอด
อืม ก็ยังปวดอยู่ค่ะหลังจากได้ตรวจกันแล้วคุณหมอบอกเหตุผลไหมคะว่าไอ้เจ้าถุงน้ำกับน้ำขังเนี่ยเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไร
คุณหมอก็แจ้งประมาณว่ามีการที่มีประจำเดือนแบบประจำเดือนมาไม่หมด ยังค้างอยู่ก็เลยทำให้ปวดค่ะ
นานสักเท่าไหร่คะจนเรารู้สึกแบบเอ๊ะทำไมเริ่มวิตกอีกแล้วเนี่ยว่าทำไมไม่หาย
ก็ประมาณครึ่ง ประมาณครึ่งเดือนได้ค่ะ ประมาณ สิบห้า วัน แต่มัน มันก็ยังไม่หาย มันยังปวดอยู่ค่ะ
ปวดตลอด
ค่ะ แพทย์ก็นัดให้ไปทำ
อืม
ไป ไปฉีดฮอร์โมนอีกครั้ง แต่หนูก็ตัดสินใจไม่ไปอะค่ะ เพราะว่าอาการมันไม่ดีขึ้นนะคะ
แล้วเราทำยังไงคะคุณ
ก็ตัดสินใจไปหาพี่ตู่ค่ะ พี่ตู่คุณมนทาค่ะ
พี่ตู่
คุณมนทารัตนพันธ์ ซึ่งเป็น
เพื่อนเป็นเพื่อนกันด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นเจ้าของร้านเสริมสวย ซึ่งหนูก็เป็นลูกค้าประจำค่ะ
แล้วแล้วคุณตู่ว่ายังไงคะ
ก็แนะนำค่ะ ให้ รับประทานอาหารเสริมของไทยธรรมอะค่ะ ของบริษัทไทยธรรม เพราะว่าคนรอบข้างก็มีคนทานกันเยอะค่ะ
ที่คุณตู่แนะนำเนี่ยคุณตู่แนะนำอะไรให้น้องไอติมได้ทานตัวไหนบ้างคะ
สารสกัดเมล็ดองุ่นผสมสารสกัดน้ำมันเมล็ดองุ่นค่ะ แล้วก็สารสกัดเมล็ดองุ่นผสมสารสกัดขมิ้นชัน
อืม
มีสารสกัดกระดูกอ่อนปลาฉลาม น้ำมันปลาสูตร อี พี เอ เข้มข้นค่ะแล้วก็มีสมุนไพรจีนสูตร
อืมอืม มี อ๋อมีสมุนไพรจีนด้วย
ค่ะ สูตรปรับสมดุลฮอร์โมนสตรีค่ะ แล้วก็มีสารสกัดสาหร่ายสไปรูลิน่าผสม
อุ้ยหลายตัวนะคะนี่
ค่ะ ผสมน้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวค่ะ ก็ทานไปประมาณหนึ่งเดือนค่ะ อาการปวดท้องก็หายไปเลยค่ะ ปวดรอบเดือนก็หายไปไม่ปวดค่ะ
โอ้โหเราดีใจด้วยจริงๆเลยอะนะคะเพราะว่าคนแนะนำก็ก็จะมีความสุขด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะคะว่าเมื่อกี้ที่น้องทานเนี่ยนะคะน้องไอติมบอกว่ามีหลายตัวมากเลย
หนึ่งเดือนค่ะ
คุณผู้ชมคะสารอาหารที่มีรายรายงานในเรื่องของการบรรเทานะคะบรรเทาในภาวะการปวดประจำเดือนเนี่ยเขาบอกว่ามีหลายชนิดนะคะได้แก่น้ำมันปลาสารสกัดเม็ดองุ่นแบล็คโคฮอลนะคะตังกุยแคลเซียมและแมกนีเซียมนะคะทีนี้ที่น้องไอติมได้ทานไปนะคะได้ใช้ไปในส่วนของน้ำมันปลากับตัวสารสกัดเม็ดองุ่นเนี่ยแน่นอนแหละค่ะเป็นตัวที่สามารถช่วยลดอาการอักเสบได้นี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ อาจจะทำบรรเทาเรื่องอาการปวดไปได้นะคะแคลเซียมกับแมกนีเซียมก็ทำงานร่วมกันก็ช่วยทำให้ลดอาการเจ็บเจ็บอาการ ปวดประจำเดือนได้เหมือนกันก็บรรเทาลงไปสองตัวสองพลังเนี่ยนะคะสามพลังเรายังมีตัวสมดุลฮอร์โมนเรื่องของสมุนไพรจีนด้วยอีก
ค่ะ แล้วก็ได้ทาน ทานต่อไปเป็นประมาณสองเดือนค่ะ ไป
อืม
คืออยากรู้ว่าตัวเอง เป็นยังไงบ้างที่ ที่กับถุงน้ำที่เป็นอยู่อะค่ะ ก็เลยไปพบแพทย์อีกครั้ง
อืม
แพทย์ก็ทำการอัลตราซาวด์อีกครั้ง ปรากฏว่าถุงน้ำหายไปค่ะ น้ำขังที่ช่องว่างหลังมดลูกก็ลดลงค่ะ
ลดลงแล้วปัจจุบันนะคะพอเราเราได้ทานต่อเนื่องต่อมาอีก
ค่ะ ทานต่อจนประมาณมาอัลตราซาวด์อีกครั้งประมาณเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ก็สรุปว่าแพทย์บอกว่า สุขภาพร่างกายปกติแล้ว น้ำขังก็หายไปหมดแล้วค่ะ
ก็หายเป็นปกติหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยเธอดีใจด้วยนี่ระยะเวลาเท่าไหร่คะ
ประมาณสี่เดือน
ดีใจด้วยจริงๆเรื่องราวพวกนี้นะคะบางทีเขาเรียกถ้าถ้าตามโบราณเขาว่ารางเนื้อชอบรางยาอะไรประเภทนี้นะคะสารสกัดบางตัวอาจจะเข้าไปช่วยแล้วก็ทำให้บรรเทาได้อย่างน้องไอติมคนหนึ่งที่มาเจอตรงนี้นะคะได้บอกกับใครรอบข้าง
บอกค่ะ
แนะนำใครต่อบ้างไหมคะ
บอกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆหรือญาติๆก็แนะนำ เพราะว่า มั่นใจอะค่ะ มั่นใจในคุณภาพ
เห็น
เพราะว่าเราทานไปเองแล้วก็รู้สึกรู้ได้กับตัวเองอะค่ะ
ไปตรวจไปหาหมอไม่พบแล้วปัญหาสิ่งต่างๆความกังวลใจหมดแล้วแต่เห็นว่าได้กำลังใจเพิ่มมาด้วยเพราะว่าสวยขึ้น
ค่ะ ก็มี มีคนทักบ้างค่ะ
ใช่ไหมคะเสียดายเวลาหมดอะค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วตรงนี้ก็เป็นเอาเป็นว่าณโอกาสนี้มีโอกาสที่ได้บอกต่อกับทางบ้านเรานะคะ สุราษฎร์นะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็มีอะไรบอกกับคนทั่วทั้งประเทศ อยากให้ฝากไว้สักนิดนึงค่ะน้องไอติมค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะฝากกับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ว่าคนเราเกิดมามีชีวิตเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นควรจะรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ อย่ารอให้สายเกินแก้ไขนะคะ เพราะยังมีทางเลือกที่ดี อย่างบริษัทไทยธรรมที่มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารให้เราได้ทานกัน จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไปค่ะ
นั่นนะคะจากใจจริงๆเลยนะคะของน้องไอติมเรานะคะ จริงๆแล้วน้องอยากบอกอะไรอีกมากมายเยอะแยะเลยแต่บอกว่าด้วยเวลาเท่านี้เอาเป็นว่าใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมหรือมีปัญหาเดียวกับเธอนะคะโทรเข้ามาถามได้ตามเบอร์ข้างล่างนี้โดยตรงเลยค่ะเธอบอกยินดีเสมอเลยสำหรับทุกๆท่านแล้ววันนี้ทางรายการ Healti Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพต้องขอขอบคุณคุณนิรมนสองแก้วหรือคุณไอติมของเราเนี่ยนะคะมากๆที่มาพูด ประสบการณ์ต่างๆที่เป็นประโยชน์กับพวกเราต้องขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะหมดเวลาค่ะพบกันใหม่กับ Healti Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ในคราวหน้านะคะทั้งทีมงานและเราทั้งสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
และวันนี้ก็ได้รับความรู้และเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพจากพี่เปิ้ลจารุณีและบริษัทไทยทำอีกเช่นเคยนะครับอย่าลืมดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้อย่าปล่อยให้ร่างกายของคุณทรุดโทรมและค่อยหันมาดูแลตัวเองนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับมี documentary มาฝากกันอีกเช่นเคยจะเป็นเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมไปติดตามชมกันแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพโทรมาถามตามเบอร์ที่อยู่ทางด้านล่างนี้ได้วันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อาหารเสริมกับภาวะปวดท้องประจำเดือน ภาวะปวดท้องประจำเดือนเป็นอาการไม่สบายในช่วงมีรอบเดือนของสุภาพสตรีจำนวนมาก ซึ่งมีความรุนแรงมากน้อยต่างกัน ขึ้นอยู่กับสภาวะร่างกายของแต่ละบุคคล หนึ่งในอวัยวะสืบพันธุ์ของผู้หญิงคือมดลูก อยู่ระหว่างกระเพาะปัสสาวะและลำไส้ใหญ่ ภายในมดลูกจะมีเยื่อบุมดลูก ซึ่งจะหนาตัวขึ้นหากมีการปฏิสนธิเพื่อรองรับการฝังตัวของทารก แต่หากไม่มีการปฏิสนธิ เยื่อบุมดลูกจะสลายตัวออกมา ซึ่งมีส่วนประกอบคือ เลือดและเมือกเป็นประจำเดือน ออกมาทางส่วนปลายของมดลูก ซึ่งเรียกว่าปากมดลูก ซึ่งจะเปิดสู่ช่องคลอด ผนังมดลูกเป็นกล้ามเนื้อเรียบ ซึ่งทำงานอยู่นอกการควบคุมของสมอง มดลูกจะมีทั้งการบีบตัวและคลายตัว และจะบีบไล่เลือดที่ค้างอยู่ในมดลูก ซึ่งส่วนใหญ่จะไม่มีอาการรุนแรง บางคนอาจจะเกิดอาการเหมือนคนปวดท้องถ่าย แต่บางคนจะอาการปวดรุนแรงและปวดถี่ เนื่องจากมดลูกมีอาการบีบตัวแรง ซึ่งเกิดจากการหลั่งสารที่ชื่อว่า โพสตาแกลนดิน หรืออาจเกิดจากภาวะผิดปกติบางชนิด เช่น เยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ หรือมีเนื้องอกในมดลูก อาการปวดอาจปวดก่อนมีประจำเดือนหลายวัน เมื่อประจำเดือนมา อาการปวดจะทุเลาลง ส่วนใหญ่จะมีอาการปวดไม่มาก พบร้อยละ สิบถึงสิบห้า ที่ปวดมากจนต้องหยุดงาน และอาจมีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วย สารอาหารที่มีรายงานในเรื่องการบรรเทาภาวะปวดท้องประจำเดือนมีหลายชนิดได้แก่ น้ำมันปลา สารสกัดเมล็ดองุ่น แบล็คโคฮอล ตังกุย วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สาม วิตามิน อี แคลเซียม และแมกนีเซียม น้ำมันปลาและสารสกัดเมล็ดองุ่น มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ซึ่งพบว่าผู้ที่บริโภคน้ำมันปลาหรือสารสกัดเมล็ดองุ่น จะมีอาการปวดท้องประจำเดือนรุนแรงน้อยลง สมุนไพรแบล็คโคฮอล มีงานวิจัยในสัตว์ทดลองว่าช่วยผ่อนคลายการบีบตัวของผนังมดลูก วิตามิน อี ออกฤทธิ์โดยการลดการหลั่งสารโพสตราแกลนดิน ทำให้อาการปวดตัวของผนังมดลูกลดลง แคลเซียมและแมกนีเซียม มีรายงานว่าการได้รับแคลเซียมและแมกนีเซียมเสริม ทำให้ภาวะปวดท้องประจำเดือนลดลง เนื่องจากแร่ธาตุทั้งสองชนิดนี้มีการทำงานร่วมกัน ในการควบคุมการหดและคลายตัวของกล้ามเนื้อทุกชนิด อีกวิธีหนึ่งในการลดภาวะปวดท้องประจำเดือนคือ การใช้รังสีอินฟราเรด ซึ่งมีฤทธิ์ลดการอักเสบ ลดอาการเจ็บปวด และช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัว ซึ่งในปัจจุบันมีการประยุกต์โดยนำแร่ธาตุที่ให้รังสีอินฟราเรด มาถักทอเป็นเส้นใย สวมใส่ในรูปกางเกงชั้นใน เพื่อลดอาการปวดท้องประจำเดือนลงได้ สนับสนุนโดย Grape Seed Extract Plus Turmeric Extract สารสกัดเมล็ดองุ่นผสมสารสกัดขมิ้นชัน โทร ศูนย์ สอง สาม หก สาม เจ็ด หก เก้า เก้า ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง ศูนย์ หก หก ศูนย์ เก้า สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลาดีน สารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โทร ศูนย์ สอง สาม หก สาม เจ็ด หก เก้า เก้า ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง ศูนย์ หก หก ศูนย์ เก้า สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟิชเชอร์ อี พี เอ น้ำมันปลาสกัดเข้มข้น สารต้านการอักเสบ บริษัทไทยทำ อ l ไลแอนซ์ ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม สายด่วนสุขภาพโทร ศูนย์ สอง สาม หก สาม เจ็ด หก เก้า เก้า ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง ศูนย์ หก หก ศูนย์ เก้า สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสเต็มแม็ก สารสกัดแอสตาแซนติน จากสาหร่ายสีแดง เพื่อป้องกันเซลล์ พิทักษ์หลอดเลือด กระตุ้นภูมิต้านทาน โทร ศูนย์ สอง สาม หก สาม เจ็ด หก เก้า เก้า ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง ศูนย์ หก หก ศูนย์ เก้า สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์สมุนไพรจีน เซียนฟง บำรุงสุขภาพ เสริมสมรรถนะ ตำรับยาจีน บริษัทไทยทำ อัลไลแอนซ์ ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม สายด่วนสุขภาพ โทร ศูนย์ สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง ศูนย์ หกหกศูนย์ เก้า สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Grape Seed Oil Plus Grape Seed Extract น้ำมันเมล็ดองุ่นสกัดเย็น ผสมสารสกัดเมล็ดองุ่น ปกป้องหลอดเลือด ชะลอความชรา บำรุงผิวพรรณ บริษัทไทยธรรม อัลไลแอนซ์ ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม สายด่วนสุขภาพโทร ศูนย์ สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง ศูนย์ หกหกศูนย์ เก้า